สวัสดีค่ะ เจดีย์หลวงปู่แหวนนะคะ วัดดอยแม่ปั๋งค่ะ เชียงใหม่ค่ะ วัดหลวงปู่แหวน สุจิณโณ ข้อความนะคะ อยากร่ำรวยให้หมั่นทาน อยากรูปงามให้หมั่นรักษาศีล อยากมีปัญญาให้หมั่นภาวนา ดอยแม่ปั๋งค่ะ วัดดอยแม่ปั๋ง วัดหลวงปู่แหวนสุจิณโณค่ะ อ๋อ อันนี้มีที่ป้ายเขียนไว้นะคะ บุคคลแปดจำพวกที่ไม่ควรคบหาและสมาคมด้วย เที่ยวปล่อยข่าว เฝ้าจับผิดคิดทำลาย ใจอคติ ตำหนิผู้อื่น จุดยืนไม่มี เสียดสีริษยา วาจากรอกกลิ้ง แปดจำพวกไม่ควรคบนะคะ อ๋อ หลวงปู่สอน ทีนี้จะเข้าไปในเจดีย์ค่ะ เจดีย์หลวงปู่แหวนสุจิณโณนะคะ ครั้งแรกที่มาค่ะ โปรดแต่งกายให้สุภาพวัดดอยแม่ปั๋ง กรุณาถอดรองเท้า กรุณาสวมหน้ากากอนามัย โอเคค่ะ เข้าไปกัน เราจะกราบนมัสการหลวงปู่กันนะคะ วัดหลวงปู่แหวนสุจิณโณ ทำไมมันมีความมืดกว่าปกตินะนี่ คำไหว้บูชาพระเดชพระคุณเจ้า คำไหว้บูชาพระเดชพระคุณเจ้าหลวงปู่แหวนสุจิณโณ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสุจินนะมหาเถโร สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ พุทโธอรหังสรณังคัจฉามิ ธัมมัง ธัมโมอรหังสรณังคัจฉามิ สังโฆอรหังสรณังคัจฉามิ ติรัตนานุภาเวนะ จะ สุจินนะมหาเถรานุภาเวนะจะ เชยยะสิทธิธนังลาภังโสถี โสถีภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธีจะยสวาสตะวสาจะอายุจะชีวสิทถีภวันตุเม สทาโสถีภวันตุเม สาธุ สาธุ สาธุ